ยินดีต้อนรับสู่โลกมหัศจรรย์ของแมว เพื่อนร่วมบ้านที่ลึกลับและสง่างาม เรากำลังจะไขปริศนาเบื้องหลังพฤติกรรมของแมว คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเพื่อนแมวของคุณถึงทำอย่างที่มันทำ ตั้งแต่พลังงานเต็มเปี่ยมในตอนเช้าตรู่ไปจนถึงเหมียวเหมียวที่ประตู ทุกการกระทำล้วนมีเรื่องราว และวันนี้เราจะมาเล่าให้คุณฟัง ส่วนที่ 1 การล่าของผู้ล่า แมวเกิดมาพร้อมกับสัญชาตญาณการล่า เมื่อมันกระโจนไปที่ของเล่น หรือเท้าของคุณที่ไม่คาดคิด พวกมันกำลังฝึกฝนทักษะการล่า การเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้เราชื่นชมความต้องการในการเล่นและการกระตุ้นทางจิตใจของพวกมัน ส่วนที่ 2 ศิลปะการสื่อสาร แมวสื่อสารในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนกว่าสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ แต่มีความซับซ้อนไม่แพ้กัน การเคลื่อนไหวของหางการเหมียวแบบเฉพาะหรือแม้แต่การกระพริบตาช้าๆ สามารถสื่อสารข้อความได้หลากหลาย เราจะสำรวจว่าแมวใช้ภาษากายและเสียงเหมียว เพื่อแสดงความรู้สึกและความต้องการอย่างไร และคุณสามารถเข้าใจและตอบสนองต่อพวกมันได้อย่างดีขึ้น ส่วนที่ 3 ปริศนาของ Catnip คุณเคยให้ Catnip แก่แมว และดูพวกมันเปลี่ยนเป็นสภาพแห่งความสุขบ้าคลั่งไหม ปฏิกิริยาแปลกประหลาดนี้เกิดจากสารใน Catnip ที่เลียนแบบฟีโรโมน มีความสุขของแมว เราจะดำดิ่งลงไปทำความเข้าใจว่าทำไมบางแมวถึงถูกมนต์สะกดโดย Catnip ในขณะที่แมวอื่นๆดูไม่สนใจ และสิ่งนี้สะท้อนถึงความหลากหลายในบุคลิกภาพของแมวอย่างไร ส่วนที่ 4 ปริศนาของการวิ่งเล่นตอนเที่ยงคืน แมวของคุณเป็นสัตว์ของค่ำคืนหรือไม่ หลายๆ คนรายงานว่าเพื่อนแมวของพวกเขามีพลังงานสูงในช่วงเวลากลางคืน เราจะสำรวจวิธีปรับกิจกรรมกลางคืนของแมวให้เข้ากับตารางการนอนของคุณได้อย่างไร ส่วนที่ 5 ผู้แสวงหาความเป็นส่วนตัว แมวเป็นที่รู้จักในเรื่องของความเป็นอิสระ ความชอบในความเป็นส่วนตัวบางครั้งอาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความเย็นชา อย่างไรก็ตามเมื่อแมวของคุณหาที่เงียบๆนั่นอาจเป็นวิธีของพวกมันในการผ่อนคลายและรู้สึกปลอดภัย เราจะพูดถึงวิธีที่การเคารพความต้องการในการอยู่คนเดียวของแมวสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณได้ บทสรุป แมวเป็นสัตว์ที่มีความซับซ้อน พร้อมกับพฤติกรรมที่ทำให้เราหลงใหลและสับสน เมื่อเราเข้าใจเหตุผลของการกระทำของพวกมัน เราไม่เพียงแต่กลายเป็นผู้ดูแลที่ดีขึ้น แต่ยังเพิ่มความเชื่อมโยงกับสัตว์เหล่านี้ที่ลึกลับ เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้และสนุกสนานไปกับการสังเกตและชื่นชมเพื่อนแมวในมุมมองใหม่ๆ จำไว้ว่าทุกตัวแมวมีความเป็นเอกลักษณ์และส่วนหนึ่งของความสุขคือการเรียนรู้ความแตกต่าง ในบุคลิกภาพและนิสัยของเพื่อนแมวของคุณเอง ยอมรับความลึกลับและสนุกสนานไป